เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยนะครับกับตัวเมาส์ G Pro X Superlight 2 นะครับหลังจากที่ใช้งานมาสักพักแล้วนะครับ ของผมนะฮะตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหลังจากที่ใช้งานมาสักพักหนึ่งก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะครับผมใช้ทุกวันนะตัวนี้แต่ตอนนี้หลังจากใช้มาแล้วผมรู้สึกว่าเมาส์ feet มันยัง ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับแล้วก็ความเร็วของมันก็ยังไม่ได้ตามที่ผมต้องการนะทำให้ความคล่องตัวในการควบคุมเนี่ยก็ยังไม่เป็นเท่าที่ควรนะครับวันนี้ดังนั้นแล้ววันนี้ผมจึงจะมาเปลี่ยนเมาส์ feet นะครับของทางตัว G Pro X Superlight 2 นะครับจากเดิมของโรงงานนะจากเดิมเป็นของทางโรงงานนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นของทางตัว Corepad นะครับเดี๋ยวแกะกล่องกันก่อนนะครับตอนนี้ผมก็สั่งมานะฮะจากทางเพจจากทางของทางไมมอดนะครับก็ เป็นผู้ที่นำเข้ามาจัดจำหน่าย โอเคครับตอนนี้ก็แกะออกมาแล้วนี่ก็จะเป็นทางที่เขาแพ็กเกจจิ้งมา อันนี้ก็จะเป็นใบขอบคุณนะครับจากทางไมมอด เป็นลายอาร์ตสวยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ด้านในนะครับก็จะเป็นตัว Corepad นะครับ Sketch Pro นะฮะนี่นะครับของทาง Logitech G Pro X Superlight 2 นะครับแล้วก็เป็นแผ่นแอลกอฮอล์นะครับมาไว้ใช้เช็ดคราบกาวนะครับเวลาเราแกะตัวนี้ออกมานะครับบางทีอาจจะมีคราบกาวนะครับก็ใช้แผ่นแอลกอฮอล์เนี่ยเช็ดได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Corepad นะครับ mouse feet ที่เราจะมาใช้แทนนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าตัว mouse feet ของทาง Corepad เนี่ยมันจะหนากว่าของโรงงานที่เขาแถมมาให้นะครับที่เขาติดมาให้ นี่ไงฮะตัวแผ่นเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับนี่ตัวนี้จากเดิมจากโรงงานนะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยตัวนี้ก็ปิดเมาส์ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้รู้สึกมันจะมีช่องให้แกะอยู่ตรงนี้นะ เราก็แกะไปเลยนะครับไม่เป็นไร นี่นะครับเวลาเราแกะเมาส์ feet ออกเรียบร้อยแล้วนะครับและจนเจอรูพวกสกรูพวกน็อตพวกนี้นะครับให้เรียบร้อยให้หมดนะครับก่อนที่เราจะติดเมาส์ feet นะครับแล้วทีนี้พอเราแกะออกแบบนี้แล้วมันก็จะมีคราบกาวนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเช็ดคราบกาวกันเลยนะครับเราก็แกะกล่องซองแอลกอฮอล์ pad เลยนะครับก็จะได้แผ่นมาอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดคราบกาวให้เรียบร้อยครับ เอาผ้าหรือทิชชู่นะครับซับออกให้เรียบร้อยมาเช็ดถูออกนะครับ ตรงไหนที่ยังมีคราบอยู่ก็พยายามเช็ดออกให้สะอาดนะครับเวลาเราติด เมาส์ feet นะฮะมันจะได้แนบสนิทกับพื้นผิวของตัววัสดุของเรานะครับ โอเคครับพอเราทำความสะอาดจนโอเคแล้วเราคิดว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็เตรียมติดเลยนะฮะทีนี้เราก็ครับพอเราทำความสะอาดจนคิดว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็เตรียมติดเลยนะครับก็แล้วแต่ว่าจะติดตรงไหนก่อนนะฮะเอาละฮะ นี่นะครับ ติดให้มันตรงๆนะครับแล้วก็ค่อยกดลงไป ถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตรงก็สามารถดันได้นะตอนที่เรายังไม่กดลงไปแนบชิดสนิทนะครับโอเคสามารถดันได้นะตอนที่เรายังไม่ได้กดลงไปนะครับโอเคพอเราพอใจแล้วนะครับเราก็กดลงไปเลย นี่นะครับกดลงไปเลยแล้วก็ให้มัน แนบชิดสนิทลงไปนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ โอเค ค่อยๆวางให้มันตรงๆนะครับ พอคิดว่าตรงแล้วเราก็กดลงไปเลยโอเค อย่างนี้นะครับ โอเคต่อมานะฮะข้างล่างนะครับ ระวังในการติดด้วยนะครับเพราะว่ากาวเหนียวมากนะฮะ โอเคครับพอได้ที่แล้วก็กดลงไปเลยต่อมาสุดท้ายครับ ตรงท้องเมาส์นะครับ นี่นะครับก็ติดให้มันตรงๆไปเลยนะครับ โอเค นี่ฮะก็เรียบร้อยนะครับ เราก็พอติดลงไปแล้วนะครับเราก็กดลงไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อให้มัน แน่นยิ่งขึ้นนะฮะ นี่นะครับเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ feel สัมผัสก็ โอเคนะฮะผมก็ว่าโอเคนะ โดยสรุปแล้วก็โอเคนะฮะก็พยายามติดให้มันตรงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมแกะออกให้เรียบร้อยนะครับจนเจอสกรูเมาส์นะฮะการเปลี่ยนเมาส์ feet นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการที่จะช่วยให้เรานะฮะได้สัมผัสกับการควบคุมและก็ความไหลลื่นนะครับบางทีทางโรงงานเขาจะทำมาแล้วมันอาจจะไม่ตรงตามสเปคที่เราต้องการนะครับก็คือมันไม่เข้ามือเราในการควบคุมนะฮะก็เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยนะครับก็มีหลายยี่ห้อที่ทำออกมานะครับตอนนี้ผมก็รอดูของทาง Pulsar นะครับที่จะทำ Super Glide ออกมาไหมก็รอดูอีกทีหนึ่งนะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็สรุปโดยรวมแล้วนะครับก็โอเคนะในการที่จะซื้อมาเปลี่ยนเพื่อเพิ่มคุณภาพในการควบคุมนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ